สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JellyHoro ค่ะ ใครที่เพิ่งมาครั้งแรก ยินดีที่ได้มาหลายครั้งแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่คอยสนับสนุนมาในทุกๆคลิปเลย วันนี้มาใน Pick a Card หัวข้อ เราควรทำอะไร เราทำอะไรถึงจะพบกับความสำเร็จ เจอความสำเร็จนะคะ สิ่งที่เราทำแล้วจะประสบความสำเร็จนะ โอเค มีไพ่เลือก 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ต้องการให้มีคริสตัลช่วยเลือกอะกองแรกเป็น Fluorite กองที่ 2 เป็น Rose Quartz และกองสุดท้ายโอกลิ้ง เพราะว่าน้องเป็นทรงกลมอะเนาะ และกองที่ 3 เอาเป็นอะไรดี เอาเป็น Clear Quartz ละกัน โอเค ให้ทุกคนนะคะทำสมาธิถามไพ่ว่าเราต้องทำอะไร เราถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ เราจะต้องทำสิ่งไหนนะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้กด pause ไว้ตรงนี้แล้วทำสมาธิกับคลิปก่อน ใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่ม โอเค คนที่เลือก Fluorite นะคะ นี่คือกองของคุณค่ะ เรามาดูกันนะ เรามาดูกัน ฟึบฟึบอ่ะโอเค วางไงดี เห็นทุกใบไหมนะ เห็นแหละ โอเค เริ่มกันที่ไพ่ทาโร่นะคะ สิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้เราประสบความสำเร็จนะคะ คือการ stick to our roots อะภาษาไทยต้องพูดว่าอะไร คือการเหมือนกับกลับไปในสิ่งที่เราคุ้นเคยเคยชินและทำได้ดีนะคะ และทำได้ดีสิ่งที่มันเป็นแบบเป็นรากฐานเป็นพื้นฐานของเรานะคะ เป็นสิ่งที่สร้างเราขึ้นมาสำหรับหลายๆคนนี่อาจหมายถึงการกลับบ้านนะคะ นี่อาจหมายถึงการกลับบ้าน นี่อาจหมายถึงการกลับไปทำในสิ่งที่คุ้นเคย นี่อาจหมายถึงการกลับไปทำอาชีพที่คุณเคยทำหรืออาชีพของบรรพบุรุษ หรือสิ่งที่เหมือนกับมันเป็นรากฐานของเรา มันคือพื้นฐานของเรา มันคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่บ้าน มันคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจที่สุดในการเป็นตัวเองนะคะอ่ะ ต่อมานะ <coughs> ทำอะไรแล้วจะประสบความสำเร็จ คือคุณสามารถทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันได้นะคะ คุณเป็นคนที่คนกองที่ 1 เป็นคนที่ต้องทำหลายอย่างไปพร้อมกันนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลาย ไม่สามารถแบบไม่ คือทำได้ไหมทำได้ สามารถทำอย่างเดียวได้ไหมได้แหละ แต่ถ้าทำอย่างเดียวอะ มันจะไม่ใช่ option ที่มันทำให้เราสามารถ explore ตัวเรา ในทุกๆด้านได้มากที่สุด เพราะว่าการประสบความสำเร็จมันไม่ใช่แค่ด้านเดียวเนาะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน การประสบความสำเร็จมันคือการที่เรามีความสุขกับตัวเองแบบองค์รวมในทุกๆด้านในทุกๆมิติของชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำเนี่ยต้องสามารถเซิร์ฟความต้องการของเรา ในทุกด้านได้ ซึ่ง สำหรับบางคนทำสิ่งเดียวอาจจะตอบโจทย์ทุกข้อได้ทั้งเงินได้ทั้งความสุข ได้ทั้งการเติบโตทางจิตวิญญาณได้ทั้งการเติบโตในหลายๆด้านนะคะ ได้ทั้งการที่รักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างหรือมีความสุขไปกับตัวเองนะคะ สำหรับบางคนอาจจะสิ่งเดียวได้ ถ้าเกิดคุณทำสิ่งเดียวได้คุณสามารถโฟกัสไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ คุณต้องลองแบ่ง อันนี้ทำเพื่อให้ได้เงิน อันนี้ทำเพื่อให้ได้เงิน ไม่ได้เท่าอันแรกที่ทำ แต่มันเป็นการที่เราได้ทำสิ่งที่เราอยากทำจริงๆ สิ่งที่ทำให้เรามีความสุข สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเติมเต็ม นะคะ นะ แล้วก็สำหรับคุณเนี่ยสำคัญมากคือ สิ่งที่สำคัญมากสำหรับตัวคุณคือการทำทุกอย่างให้ถูกต้องเป็นแบบแผนจับต้องได้นะคะ เพราะคุณเป็นคนที่เป็นคนมีความกังวลเยอะถึงความไม่มั่นคง เพราะฉะนั้นทำให้มันถูกต้อง ทำให้มันเข้าตามออกตอกออกตามประตู ทำให้มันแบบถูกต้องเป๊ะๆๆๆตามแบบแผนทุกอย่างนะคะ แล้วจะดีนะ ถ้าใครอยากหาเงินทางออนไลน์สำหรับกองที่ 1 หาได้ไหม หาได้นะคะ มี The Sun ขึ้น หาได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่คุณน่ะมีความเชื่อลึกๆว่าการที่คุณจะประสบความสำเร็จคุณต้องสู้ คุณต้องลุย คุณต้องพยายาม คุณต้องทำงานอย่างหนัก เพราะฉะนั้นทำแบบนั้นค่ะ ทำแบบนั้นเพราะมัน align กับความเชื่อของเรามากขึ้น ถ้าบางคนเปลี่ยนความเชื่อได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถได้มาง่าย เป็นคนที่สามารถเหมือนกับ เคลียร์ความคิดตัวเองได้ เคลียร์สิ่งที่ติดของตัวเองได้เนี่ย เคลียร์ได้เคลียร์นะคะ แต่ถ้าเคลียร์ไม่ได้ ก็ทำหนักไปเลย ทำหลายอย่างไปเลย แบบบางทีมันต่อสู้เยอะ มันเปลี่ยนแปลงเยอะ มันก็เหนื่อยนะคะ เพราะฉะนั้น ทำอะไรที่เราทำได้ ทำอะไรที่มันแบบ มันตอบโจทย์กับใจนะคะ อ่ะไพ่ Oracle มี Healing มี Wish Wisely นะคะ โอเค สิ่งที่เราหวัง สิ่งที่เราฝัน สิ่งที่เราขอ ต้องเป็นสิ่งที่ขอแล้ว เรารู้สึกไม่รู้สึกต่อต้าน ไม่รู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วก็ให้ healing เยอะๆ ทำสมาธิ ทำ shadow work เยอะๆ คุยกับตัวเองเยอะๆ อะไรที่เราติดขัด เราติดปมตรงไหน แก้ปมตรงนั้น เราติดอะไร อะไรทำให้เราไม่สามารถเดินหน้าได้ ไปแก้ตรงนั้น healing นะคะ healing นะ อ่ะ อีก 3 ใบมี The Angel Gate นะคะ Cleansing Protection Blessing นะคะอ่ะ ก็คือให้ clean ให้ clear space ตัวเอง เคลียร์คนออกจากชีวิต เคลียร์ของออกจากห้อง อะไรที่มันไม่อะไรกับคนที่เราอยากเป็นในอนาคต เรารู้สึกว่าเราในเวอร์ชันที่สำเร็จเป็นอย่างไร ให้ทำตัวเองให้อยู่ใน space นั้น ให้อยู่ใน mindset นั้น ให้อยู่ในที่ที่คนแบบนั้นจะอยู่ อยู่ในที่ที่คนแบบนั้นจะต้องการนะคะ โอเค ต่อมา Kindred Spirits นะคะ Spirit Companion Guide Comfort คุณมีไกด์ของคุณ คุณมีคนที่คอยไกด์คุณนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นสัญชาตญาณเป็นลางสังหรณ์บางอย่างหยุดฟังบ้างนะคะ อย่าแบบส่ายหน้าแล้วก็แบบโอ๊ยรู้สึกไปเองอะไรเงี้ย บางอย่างฟังบ้างเก็บมาคิดบ้างว่า เออทำไมเรามีความรู้สึกกับสิ่งนี้อย่างรุนแรงจังเลย หรือเราจะต้องลองทำมันนะ หรือเราควรจะต้องลองพยายามดูนะนะคะ ใบสุดท้าย The Mother Awakens นะคะ Compassion Mature Guidance นะคะ ก็คือเรามีคนที่ <coughs> คนกลุ่มนี้ให้ปลุกสัญชาตญาณเหมือนกับความ caring ความเหมือนแม่นะคะ สิ่งที่คุณต้องทำแล้วจะประสบความสำเร็จทำให้คุณรู้สึกเป็นตัวเองและรู้สึกดีกับตัวเองอะคือเหมือนกับการอยู่กับครอบครัวการดูแลคนอื่นการอยู่แบบการเหมือนกลับไปที่จุดเริ่มต้นจุดที่คุณรู้สึกสบายใจ ถ้าบ้านไม่ใช่ comfort zone หาที่ที่เป็นแบบนั้นไม่จำเป็นต้องกลับบ้าน มันคือที่ที่เราสบายใจที่จะเป็นตัวเอง มันคือที่ที่เราแบบสบายใจที่จะแสดงออกนะคะ สถานที่เหล่านั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของเรา ลองกลับไปดูซิว่ามันมีอะไรที่เราทำได้บ้างที่มันเป็นการกลับไปสู่สิ่งที่มันเป็นรากของเราอะ Healing เยอะๆ Healing เยอะๆ ฟังสัญชาตญาณตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาในชีวิตที่เป็นผู้หญิงนะคะ ที่เป็นผู้หญิงนะ คนคนนั้นก็อาจจะเป็นคนที่ช่วยนำทางเราสู่ความสำเร็จเหมือนกันค่ะ โอเค ประมาณนี้ของกองที่ 1 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสักเดือนหน้าเดือนเมษานะ จะเปิดรับการเป็นสมาชิกช่องนะคะ ซึ่งก็จะมีคลิปพิเศษเนาะ คลิปพิเศษที่ไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปดูนะคะ เราก็สามารถเลือกหัวข้อกันได้ คุยกันได้นะ โอเค สวัสดีค่ะ คนกองที่ 2 หรือว่าคนที่เลือก Rose Quartz นะคะ นี่คือคำทำนายของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ทำอะไรแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอะเรามาดูกันเลย โอ้ว้าว น่าจะเป็นกลุ่มที่มี resistance เยอะนะ โอเค กลุ่มนี้ทำอะไรแล้วจะประสบความสำเร็จ กลุ่มนี้สิ่งที่คุณจะทำแล้วประสบความสำเร็จคือการรื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีอยู่แล้วรื้อ foundation คือเหมือนกับสมมุติว่ารับกิจจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพเนาะว่าการรื้อคืออะไร สมมุติเรารับช่วงต่อกิจการที่บ้านมา ที่บ้านทำมาแบบเนี้ยเป็น10 ปีทำมา สมมุติทำมาก่อนหน้าเรา3รุ่นเราเป็นรุ่นที่4สิ่งที่เราต้องทำคือรื้อ คือทุบ คือเผามันลงมาเลย แล้วก็เริ่มที่จะบิวใหม่นะคะ เริ่มที่จะบิวใหม่นะ ดูซิว่าตรงไหนที่มันติดขัด พอเราเข้าไปทำเราจะเห็นเนาะว่าจุดโหว่ช่องว่างของสิ่งที่เราทำสิ่งที่เรารับมา มันอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำที่จะประสบความสำเร็จคือการมองย้อนกลับมาในตัวเองอะไรที่มันเป็นช่องว่างที่ทำให้มันไม่ประสบความสำเร็จวะ เรารื้อเราเริ่มใหม่นะคะ นี่คือทางที่จะเข้าสู่การประสบความสำเร็จ เพราะตอนนี้คนกลุ่มที่2คุณกำลังลีลา คุณกำลังไม่มั่นใจ คุณรู้สึกว่าไปทางนี้ก็ไม่ได้ ไปทางนี้ก็ตาย ไปต่ออีกทางนึงก็ตาย มีแต่ตายตายตายนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้ สิ่งที่คุณควรทำคือ ก็ไม่ต้องไปสักทาง ล้มกระดานแล้วเริ่มใหม่แม่งเลยนะคะ ล้มกระดานแล้วเริ่มใหม่ <coughs> แล้วก็สิ่งที่เราต้องทำอีกสิ่งหนึ่งนะคะ คือการ balance ให้มันดี balance ให้มันแบบ ให้มันพอดีอ่ะ มันมีบางอย่างที่ไม่พอดีอยู่ตอนนี้ที่เราตกมาอยู่ในสถานการณ์ที่เลือกทางไหนก็ไม่ได้ไปทางไหนก็ไม่ได้อ่ะ เพราะว่าเราพูดไงดี รากฐานมันไม่แข็งแรง สิ่งที่เราบิวขึ้นมามันไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นเมื่อมันมาถึงจุดหนึ่งอ่ะ มันจะมีจุดที่เราไม่สามารถเหมือนกับแค่สมานมันไว้ชั่วคราวเหมือนแค่เอาเทปพันแล้วก็ไปต่ออะไรเงี้ย คือ structure มันไม่ support สิ่งที่เราจะไปต่ออีกแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ balance ให้ดีตั้งแต่แรก อย่าโตเร็วเกินไปและอย่าโตช้าเกินไป ให้ไปแบบที่มันเป็น pace ที่มันเหมาะที่มันควรที่เราก็โตทัน เราก็เติบโตทันในสิ่งที่เราทำนึกออกปะแล้วก็ให้ทำสิ่งที่ serve แรงบันดาลใจนะคะ serve inner child ของเรา แล้วคนกลุ่มเนี้ยจะประสบความสำเร็จจะไปได้ไกลนะ โอเค เรามาดูไพ่ Oracle บ้าง The Tree of Illumination Truth Revelation Understanding ทำความเข้าใจกับสิ่งรอบข้างนะคะ ใช้ปัญญาวิเคราะห์สิ่งรอบข้าง หาคำตอบอย่างที่บอกเมื่อกี้ให้มองดูว่าอะไรที่มันทำให้เราขัดอะไรที่มันยังไม่แข็งแรงไปเติมตรงนั้นสิ ไปทำตรงนั้นสิ The Path of the Gods นะคะ โอ้โห Decision Meeting Future Plans มันถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจแล้วอะว่าจะเอายังไงนะคะ ว่าจะเอายังไง ถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่อยากล้มอะมันเสียดาย ต้องเลือกทางใดทางหนึ่งแล้วอุดช่องโหว่ให้ได้ทำยังไงให้ไปแล้วไม่ตาย ทำยังไงให้ไปแล้วขยับได้นะคะอ่ะ The Secret of Camelot นะคะ The Authority of Spirit สิ่งที่เราต้องดีล สิ่งที่เราต้องดีลนะคะ คือดีลกับอำนาจเนาะดีลกับการที่เราจะต้องพูดไงดี เราจะต้อง stand เราจะต้องยืนเหมือนกับเราจะต้อง firm ในทางเลือกของเราในการตัดสินใจของเราอะไม่ใช่ว่าไม่มั่นใจนะคะ เนี่ยไม่มั่นใจไม่มั่นใจนะ เป็นคนที่มีความไม่มั่นใจเยอะ เพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าเกิดมั่นใจแล้ว ว่าสิ่งที่ตัดสินใจถูกต้อง สิ่งที่ทำมันถูกต้อง ลุยต่อนะคะ ลุยต่อ abundance นะคะ แล้วก็ go outside คุณอะคนกลุ่มที่2เป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ คุณมีทุกสิ่งทุกอย่าง มี ingredient ทุกอย่างที่มันพร้อมที่จะประสบความสำเร็จแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือต้องแค่กล้าออกนอกกรอบนะคะ Go outside ใบนี้จริงๆ มันไม่ได้หมายความว่าให้ออกนอกกรอบ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่เราได้ระหว่างที่เราเปิดไพ่นี้เนาะว่าคุณต้องกล้าที่จะออกนอกกรอบ คุณต้องกล้าที่จะเหมือนกับทำสิ่งใหม่ๆ ทำสิ่งที่คนรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้หรอก ทำไม่ได้หรอก แต่ถ้าคุณมั่นใจคุณทำ research คุณเจอ truth คุณได้ revelation มาแล้ว คุณพบกับความจริง พบกับทางออกแล้วว่ามันต้องได้ผลสิ เพราะเนี่ยฉันคิดมาแล้วว่าคำตอบที่มันจะมารองรับสิ่งที่เราจะทำคืออะไรอะให้ทำได้เลยนะคะ นี่คือทางที่เราจะประสบความสำเร็จ ให้ทำในสิ่งที่กระตุ้นแรงบันดาลใจให้เรานะคะ กระตุ้นความเป็นเด็กความสนุกสนานความแบบ ความรู้สึกดีๆ รู้สึกบวกๆในตัวเรา แล้วก็ทำมันต่อนะคะ โอเค กลุ่มที่2นี่คือคำทำนายของคุณนะคะว่าทำยังไงจึงจะประสบความสำเร็จ ว้าว สวัสดีค่ะ คนกองที่3 <coughs> ลืมสวัสดีเนาะ มาเปิดไพ่เลย <coughs> ช่วงนี้ไม่สบายนะคะ จะไอเยอะนิดนึง โอเค ว้าว สิ่งที่เกิดขึ้นนะสำหรับคนกองนี้ค่ะสำหรับคนกองนี้นะ การที่คุณจะประสบความสำเร็จเนี่ย คุณจะต้อง ทำสิ่งที่คุณต้องการให้มันประสบความสำเร็จ ทำจนรู้สึกว่าทะลุเวล ต้องทำแบบที่ sacrifice ตัวเอง เสียสละตัวเอง strain ตัวเอง ทำแบบทำสุดๆ หนักสุดๆ หนักมากๆ จนถึงจุดที่ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะ เขายอมแพ้กันไปหมดแล้ว ไม่มีใครดันทุลังขนาดนี้ แต่สำหรับคุณ การที่คุณจะประสบความสำเร็จอ่ะ คุณต้องสู้ไปจนถึงเหมือนว่านี่คือ limit ของฉัน นี่คือสุดๆของฉันและ มันไม่สามารถไปต่อกว่านี้ได้แล้ว แต่ถ้าคุณอดทน ถ้าคุณสู้ต่อ คุณจะพบว่า limit ของคุณไม่ได้มีแค่นั้น มันไปต่อได้อีกนะคะ นี่คือหนทางที่จะประสบความสำเร็จของคนกองที่ 3 คือการพยายามอย่างไม่ลดละ ทำงานหนักอย่างไม่ลดละนะคะ ทำงานหนัก หนักมากๆ จนเราทะลุเวล ทะลุเพดาน ทะลุความเป็นตัวเอง ทำจนตัวเองอึ้งว่าแบบว่า Oh my god มาถึงจุดนี้ได้ไง Oh my god นะคะ ต้องทำจนถึงจุดนั้นเลยจริงๆ ไม่ยอมแพ้ ไม่หยุดหย่อนนะคะ แล้วก็ทำอย่างชัดเจนมีหลักเหตุผลนะคะ ไม่ใช่ว่าดื้อแบบตะพึดตะพือจะทำ ทำวิธีเดิมๆโดยไม่เปลี่ยน ไม่ใช่นะ คือให้ทำอย่างตั้งใจพัฒนา skill ตัวเอง พัฒนาความสามารถตัวเอง พัฒนาไปในจุดที่มันดีขึ้น ไม่ใช่การพัฒนาแบบโง่ๆแบบแค่ดันทุลังจะทำเฉยๆอ่ะ ไม่ใช่ มันต้องเป็นการดันทุรังที่จะไปต่อแม้ว่าคนอื่นจะยอมแพ้ เพราะเรารู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จได้จากการพยายามครั้งนี้ เพราะว่าเราพยายามอย่างมีหลักเหตุผล เราพยายามแบบมีหลักฐานมี fact มา support ว่าการทำแบบนี้มันจะทำให้เราเก่งขึ้นดีขึ้นจริงๆ มันจะทำให้เราสามารถเป็นคนที่เหมือนกับฉลาดขึ้นรอบรู้ขึ้น ว่องไวขึ้นในเรื่องของแบบความคิดหรืออะไรก็ตามที่เราทำนะคะ แล้วก็หนทางที่จะประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่การแบบ facts opinion ความรู้สึกนะ เราต้องเซิร์ฟความรู้สึกเราด้วยว่าดูแลใจตัวเองนะ เราคือโค้ชของตัวเรา เราคือโค้ชของตัวเรา เพราะฉะนั้นมันจะทั้งมี moment ที่ทั้งดุดันว่าแบบต้องทำ ไม่ทำไม่ได้ จะขี้เกียจได้ยังไง ลุกขึ้นมาทำ อย่างเงี้ย กับมี moment ที่โอเค you พยายามมากๆ โอเค วันนี้พักผ่อน วันนี้ recharge นะคะ โอเคนะ ให้มันเป็นแบบ feel ที่มันพอดีละกัน อ่ะ มาดูไพ่ Oracle กันบ้าง Light Dancer นะคะ Illumination the Radiant Self Shining Soul สิ่งที่ทำอะต้องออกมาจากภายใน ต้องออกมาจากจิตวิญญาณ ต้องทำแล้วเหมือนแบบมันคือการตอบโจทย์จิตวิญญาณ ไม่ทำไม่ได้ เหมือนคนเป็นศิลปิน ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนในกลุ่มนี้เป็นศิลปิน เหมือนคนเป็นศิลปินน่ะ ศิลปินคือคนที่เหมือนกับ ต้องการที่จะผลิตงานออกมา ต้องการที่จะทำงานนั้นออกมา โดยที่เขาไม่ได้สนใจว่า คนจะตอบรับกับผลงานนั้นยังไงนะคะ เพราะว่าเขาทำเพื่อเหมือนกับ ทำเพื่อตอบหัวใจเขา ทำเพื่อตอบปัญหาเขา ทำเพื่อแรงบันดาลใจของตัวเองนะคะ ไม่ได้เป็นการทำเพื่อแบบ ไม่ได้เป็นการทำเพื่อ profit ไม่ได้เป็นการทำเพื่อกำไร ไม่ได้เป็นการทำเพื่อแบบยอดเลขยอดดูนะคะ คือถามว่าแคร์ไหมแคร์แหละ เราเป็นมนุษย์ เราต้องการการยอมรับจากผู้อื่น แต่ไม่ใช่จุดสำคัญที่สุด แม้ว่าผลงานจะออกมาแล้วสังคมไม่ได้ตอบรับ อย่างดี ไม่ได้เหมือนกับ ไม่ได้ให้ค่าให้คุณค่าให้ราคาของผลงาน ก็ยังจะทำงานต่อไปเรื่อยๆ เหมือนแวนโก๊ะตอนที่แวนโก๊ะมีชีวิตอยู่อะ ไม่ค่อยได้มีใครมาจ้างเขาวาดรูป ไม่มีใครค่อยที่จะ คนไม่ค่อยเข้าใจสไตล์การวาดภาพของเขา แต่เขาก็หยุดวาดรูปไหมก็ไม่ได้หยุดนะ เขาก็สร้างผลงานต่อไป เพราะว่าเขาเป็นศิลปินน่ะ เขาต้องสร้างผลงาน เขาต้องทำนะคะ มันคือสิ่งที่หัวใจเรียกร้อง จิตวิญญาณเรียกร้อง คุณน่ะให้ทำในสิ่งที่จิตวิญญาณคุณเรียกร้อง คุณอยากทำอะไร นะคะ แล้วพอแวนโก๊ะตายเป็นไง ผลงาน คนยังจำได้ คนยังรู้จักนะคะ เขาอาจจะมาผิดยุคหรือผิดอะไร แต่ว่า ถ้าเขาเป็นศิลปินน่ะ เราต้องไม่หยุดนะ เราต้องไม่หยุดในสิ่งที่มันเหมือนกับมันตอบรับหัวใจเรา เช่นเรามี passion ในเรื่องนี้มากๆเลย เช่นบางคนอาจจะแบบว่า ชอบทำกับข้าวมาก โอเค ไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะคะ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เราไม่คิดว่า เฮ้ย เราจะรู้ทุกอย่างนั้นได้ เราจะทำสิ่งนี้ได้ ทำต่อไป สุดท้ายเราจะ เจอกำแพงของตัวเอง เจอ limit ของตัวเอง แล้วเราจะทลายกำแพงของตัวเองได้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือการที่เราจะเก่งขึ้น นี่คือการที่เราจะเก่งขึ้น เราจะแบบว่า อยู่ใน craft ของเรา แล้วเราคือแบบตัว main อะนึกออกปะ <coughs> อ่ะ The Eyes of Wonder Revelation Teaching Discovery Discovery ค้นหา มองว่าอันเนี้ยคือการค้นหาตัวเอง ค้นหาสิ่งที่ตอบโจทย์จิตวิญญาณของเรา มันจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้อะนะ Returning home นะคะ Transition life between lifetimes loving welcome ทำในสิ่งที่รู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าเหมือนเรา ไม่ได้ต้องฝืนตัวเอง ฝืนทำแต่ไม่อยากทำกับฝืนทำเพราะอยากทำอยากเก่งขึ้นไม่เหมือนกันนะ มันคือการฝืนคนละแบบนะ Lost and found นะคะ <coughs> โอเค แรงบันดาลใจของคุณที่หายไปในการที่จะทำสิ่งต่างๆ ในการที่จะต่อสู้ที่มันหายไปอ่ะ มันกำลังจะกลับมานะ ให้รอดู แล้วก็อีกใบหนึ่ง Stargazing นะคะ <coughs> ให้โฟกัสที่ลางสังหรณ์ของคุณ intuition ของคุณ เขากำลังบอกให้เราทำอะไร ทำสิ่งนั้น เขากำลังขอร้องให้เราทำอะไร ให้เราเป็นแบบไหน ทำสิ่งนั้นนะคะ กองที่ 3 นี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ คือการทำแม้คนรอบข้างจะด่าว่ามึงบ้าหรือเปล่า หยุดได้แล้วไปทำอย่างอื่น แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันมี potential ที่จะสำเร็จ ฉันไม่ได้คิดไปเอง ฉันหาข้อมูลมา support แล้วว่ามันเติบโตได้ มันขยายได้ มันเป็นอะไรที่มันมากกว่านี้ได้ เช่นคุณอูน Diamond Grains ยกตัวอย่างคนหนึ่งเผื่อบางคนไม่เห็นภาพ ตอนที่เขาเริ่มทำ Diamond Grains อะ มันไม่ใช่ว่ามันประสบความสำเร็จหรือมันมีตลาดที่แบบพร้อมที่จะแบบทาน Diamond Grains ทันทีนึกออกปะแต่เขาก็บิวไงเพราะเขาเห็นว่า มันสามารถเติบโตได้ มันสามารถไปต่อได้ ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจแบบนั้นนะเราทำต่อเราอย่าหยุดเราทำต่อไป เพราะว่าอย่าลืมว่า เราจะเป็นคนที่เก่งที่สุดใน craft ที่เราจะทำในสิ่งที่เราจะทำได้แน่นอนนะคะ โอเค อ่ะ เดือนหน้าอาจจะทำ Membership ช่องนะคะ ก็คือจะมีคลิปพิเศษที่มากกว่าคลิปปกติที่คนอื่นได้ดูกัน แล้วก็จะไม่ได้ลงให้ คนที่ไม่ได้เป็น Member ดูเนาะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทำเนาะ